ผมพุทธลักษณ์นะครับจาก ซี ที โอ ของ The Desk Curve นะครับก็ขอบคุณอาจารย์ประกอบนะครับที่มาแนะนำสำหรับตัวโครงการวันนี้นะครับก็ผมจะมาแนะนำเครื่องมือต่างๆที่จะอยู่ในตัวของโครงการนี้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ในเว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้นะครับ จะมี เอกสาร Presentation ของอาจารย์ประกอบแล้วก็รูปภาพนะครับ อัลบั้มรูปภาพถ้าเกิดว่าใครเข้าร่วมก็สามารถเข้าไปดูอัลบั้มรูปภาพในนี้ได้นะครับผม ก็อยู่จากในเว็บนี้ได้นะครับผม ก็เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์หลัก ตลอดโครงการไปจนถึงเดือนมีนา นะครับจะมีคลิปการสอน แล้วก็กำหนดการต่างๆแล้วก็ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับก็ฝากเว็บนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ลองสแกนเก็บเอาไว้แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับก็เป็น classroom m tmr dot com นะครับผม พอ พอสกอร์ลงมาแล้วนะครับก็จะมี ลิงก์เอกสารที่อาจารย์ประกอบนะครับ แสดงไว้ให้อยู่ด้านล่างนะครับ เป็น Presentation นะครับผมทั้งหมดแล้วก็กลุ่มไลน์ต่างๆนะครับที่อาจารย์ประกอบเมื่อกี้นะครับผม อัปเดตลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ สำหรับในในเว็บนี้นะครับนอกจากมี ข่าวสารต่างๆแล้วนะครับ มุมด้านบนตรงนี้นะครับผมจะมี ถ้าเกิดว่าเข้าผ่านมือถือให้แตะตรงสามขีดซ้ายบนนะครับจะมีเมนู ลิงก์ลงมานะครับผมก็จะมี บัญชีของ Google Workspace นะครับที่ทางกทมครับได้แจกบัญชีให้กับทุกคนนะครับสอบถามนิดนึงครับคุณครูท่านไหนที่ยัง ที่มีบัญชีอีเมลของ edu dot bangkok dot go dot th แล้วบ้างยกมือหน่อยครับ ที่มีแล้วนะครับมีแล้วอ่าโอเคก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับผมสำหรับอีเมลที่เป็น at นะครับ ที่เป็น at edu จุด bangkok dot go dot th จะเป็นบัญชีของ Google นะครับผมก็ ทาง ทีมนะครับลองดูนะครับถ้าเกิดว่าใครโหลดแอปนะครับในแอปจะมีบอกว่า ในแอดมินนะครับใครเป็นผู้ดูแลระบบสามารถเข้าไปสอบถามได้ ในนี้จะมีลิงก์ตรงคำว่าบัญชีแอดมินนะครับ บัญชีแอดมินน่ะจะเป็นคนที่ดูแลบัญชีของโรงเรียนว่าในโรงเรียนของเราสามารถที่จะเพิ่มบัญชีให้กับคุณครูแล้วก็เด็กนักเรียน ในโรงเรียนของเราได้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมของวันนี้นะครับผมแล้วก็ ในนี้จะมีลิงก์ของ Google Workspace หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือเลเวลศูนย์นะครับผม ผมทำลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะโอเค อันนี้คร่าวๆก่อนนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัว Google Workspace นะครับ Google Workspace ก็คือชุดเครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ในของ Google ที่เขามีให้นะครับผมตั้งแต่ Identity ก็คือบัญชีอีเมลนะครับที่เป็นตัวตนของเรานะครับผมก็สามารถสมัครบัญชีนี้จะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันอื่นๆที่มีมากกว่าบัญชีที่เป็น Gmail ปกตินะครับไหนๆแล้วหลายคนน่าจะมีการใช้ Google Workspace อยู่แล้วนะฮะหรือว่ามีใช้ Account ของ Gmail อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้มีคนเข้าใช้งานของตัว Google Workspace เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนแล้ว เราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ที่ทางกทมได้มีการเลือกแพลตฟอร์มนี้เข้ามาใช้งาน แสดงว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมนะครับผมทำไมเราถึงเลือกใช้ตัว Google Workspace เป็นเครื่องมือหลักให้คุณครูนำไปใช้ อย่างที่ทราบก็คือว่ามันง่ายเข้าถึงง่าย มีประโยชน์นะครับสำหรับในการเข้าถึงแล้วก็ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย ที่เราสามารถที่จะแชร์เอกสารไปแล้วก็ทำสำเนาแล้วก็ไปทำงานไปพร้อมๆกัน ในระหว่างที่ทำเนี่ยเป็นแบบ seamless เลยก็คือทำงานได้แบบออนไลน์แบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ Google เองเนี่ยมองเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ Google เพิ่งจะมีการประกาศนะครับว่าใช้ตัว Google Classroom นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สิบ เพิ่งจะมีการฉลองนะครับ สิบ ปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ ก็ผมก็ใช้ Google Classroom มาเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ประกาศใช้งานมาตั้งแต่แรกๆนะครับผม Google มีการเพิ่ม เอ ไอ เข้ามาใน Google Workspace นะครับ หลายๆส่วนเลยนะครับผมเอ่ออย่างยกตัวอย่างก็คือตัวชุดเครื่องมือที่อยู่ใน Google Workspace นะครับ ก็คือถ้าเราใช้รุ่น Paid Edition หรือรุ่น Premium นะครับ มันจะมี Activity อะครับ เพิ่มเข้ามายกตัวอย่างเช่น การเอา YouTube เข้ามานะครับผม หรือว่ามี Add-on เข้ามาใช้เป็นกิจกรรมที่อยู่ในของ Classroom ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่น เราอยากจะเอา Kahoot เข้ามา เอา Padlet เข้ามาที่ทำเป็น Interactive ที่อยู่ใน Google Classroom คุณครูหลายคนอาจจะใช้ตัว Google Classroom สำหรับ อาสอนหรือว่าแขวนสื่อต่างๆเนี่ย แต่จริงๆแล้วใน Classroom จะมี add-on ส่วนเสริมเพิ่มเข้ามาในนี้ครับทำให้เราเวลาเราทำกิจกรรมอะดึงกิจกรรมหรือดึงพวกคะแนนเข้ามาอยู่ใน Classroom ได้เลยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับผม แล้วก็มีส่วนที่เป็นพวกชุดคำถาม read along นะฮะชุดแบบฝึกหัดนะครับก็มันเรียกว่า practice set ตัว practice set เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆ Google Form ครับ แต่ว่าเวลาเราทำคำถามเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเป็นคะแนนนะครับเป็นตารางเอามาให้จะได้ง่ายนะครับ เราสามารถที่จะ import คะแนนหรือว่าคำถามเนี่ยจากใน Google Form เข้ามาได้นะครับผม มี Read Along Read Along นี่เป็นแอปที่คุณปุ้ยบอกเมื่อช่วงเช้าที่บอกว่าให้เด็กอะครับหรือว่าตัวเราอะครับให้เขาฝึกพูดภาษาอังกฤษ แล้วมี เอ ไอ ในการตรวจจับคำพูดเวลาออกเสียงนะครับมีเปอร์เซ็นต์การพูดดีมากน้อยแค่ไหนก็จะใช้ตัว Read Along อะครับแล้วคะแนนอะเราสามารถที่จะดู progress ของเขาได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนเสริมที่เพิ่มเข้ามานะครับผมอีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามาใน YouTube นะครับผมจากใน Classroom ก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาลิงก์คลิปวิดีโอต่างๆที่อยู่ใน YouTube อะครับใส่เข้ามาใน Classroom แล้วเราสามารถที่จะสร้างคำถามจากในคลิปวิดีโอ แล้วมี เอ ไอ อะครับช่วยวิเคราะห์ด้วยครับว่าคำถามเนี้ยจะตั้งคำถามในกี่นาที นาทีที่เท่าไหร่ และให้ดูแล้วก็มีการตอบคำถามในนั้นนะครับผมอันนี้ก็มีเข้ามาใน Google Classroom นะครับผมนะครับอ่าอันนี้เป็น add-on ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เพิ่ม add-on เข้ามาอีกหลายตัวเลยนะครับผมอันนี้ก็เพิ่มเกรดนะครับ ก็อันนี้เป็นการอัปเดตนะครับ อีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Gemini Gemini คือ Chatbot เป็น Generative เอ ไอ ที่เราอยากจะให้ เอ ไอ อะครับช่วยออกแบบแผนการสอนหรือจะโพสต์เข้ามาใน Google Classroom ได้ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมีทีมมาช่วยไกด์ให้พวกเราด้วยเนาะว่ากิจกรรมที่เราเคยใช้อยู่แล้วเนี่ยเราสอนแบบยังไงเราอาจจะมีเครื่องมืออื่น ๆ ที่มาช่วยออกแบบกิจกรรมในห้องเรียนของเราเพิ่มเติมนะครับผมนะอีกอันนึงนะครับที่ผมน่าสนใจอีกอันนึงก็คือตัว Google Vid ครับ เดี๋ยวให้ดู Google Vid คืออะไรนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเสียงมาไหมเสียงอาจจะไม่ค่อยมาทดสอบ ตัว Google Vid นะครับ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าให้เราอะครับ ออกแบบคลิปวิดีโอครับ คลิปวิดีโอโดยเราสามารถที่จะเอาเสียงนะครับที่มีอยู่ในนี้เอามาใช้ได้ แล้วก็เอาเนื้อหาจากใน Presentation นะครับ Import เข้ามาใน Google Vid นะฮะแล้วก็สามารถเอา Gemini เอ ไอ อะครับให้มันช่วยออกแบบคอนเทนต์เนื้อหาของตัววิดีโอได้นะครับผมแล้วก็เวลาเราออกแบบสคริปต์หรือคำพูดเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้เสียงของตัวใน เอ ไอ อะได้นะครับผมแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนร่วมงานได้นะครับผมเวลาเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะนำเสนอเป็น Presentation หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าดาวน์โหลดมาเป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์ ก็ได้นะครับผม สร้างรูปภาพนะครับ Import รูปภาพหรือว่าใช้รูปภาพจากที่เป็นสต็อกที่เขามีอยู่ให้ด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Product อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในปลายปีนี้นะครับผม อันนี้ก็ให้ดูครับ จริงๆก็คือแอปตัดต่อวิดีโอแหละแต่ว่าเพิ่ม เอ ไอ เข้าไปให้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้นะครับ Google Vid นะครับผม สำหรับพวกเรานะครับที่เราจะเข้าใช้งานตัว ของ อี ดี ยู นะครับ ก็จะเป็นชื่ออีเมลที่เป็นชื่อเราแล้วก็ at edu dot bangkok dot go dot th ในในหน้าเว็บนี้นะครับผมในหน้าเว็บเนี่ยจะมีคำว่า th แล้วก็จุด workspace จุด training เป็นเว็บที่ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเบื้องต้นนะครับ เป็นความรู้พื้นฐาน ที่เราสามารถเข้าไปแนะนำไปดูได้ว่าเครื่องมือของ Google Drive นะครับ Classroom ต่างๆ อันนี้เรียนได้ด้วยตนเองนะครับ สามารถเข้าไปเรียนได้ แต่มีข้อแม้ว่าบัญชีที่เข้าไปต้องเป็นบัญชีของ edu dot bangkok dot go dot th เท่านั้น เป็น Gmail ไม่ได้ เป็นอีเมลของที่อื่นก็ไม่ได้ เป็นอีเมลของโรงเรียนก็ไม่ได้ ต้องเป็นอีเมลของ edu เท่านั้นนะครับผมก็ในนี้จะมีที่คุณป่วยบอกครับ ก็คือจะมีให้เราเข้าไปเรียนประมาณ สิบ กว่าชั่วโมง แต่ว่าเราเลือกเลือกเรียนเป็นคอร์สคอร์สได้นะครับผม นะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Google Workspace นะครับผมก็จะมีบอกครับว่าวิธีการใช้ Google Site เป็นแบบไหน Drive เป็นแบบไหน Google Meet เครื่องมือพวกนี้จะมีอยู่ในนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเรียนแล้วไม่ทันหรือเอาไว้ยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยวทางทีมจะมีตารางโปรแกรมต่างๆ ที่จะช่วยสนับสนุนในห้องเรียนของอาจารย์นะครับ ว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างประมาณ สิบห้า หลักสูตรนะครับ เราชอบหลักสูตรไหนก็เข้าไปเลือกเรียนในหลักสูตรนั้นนะครับ นะครับ ออนอกจากเมื่อสักครู่นี้มันเป็นเลเวลศูนย์ ในโครงการนี้ได้มีการพูดคุยกับกทมครับว่าเราจะมีการสนับสนุนในการให้เขาคุณครูครับไปสอบนะครับเป็น Google Certified Trainer ในนี้ก็จะมีโครงการที่เริ่มต้นก็คือ Google Certified Educator Level หนึ่ง ซึ่ง Level หนึ่งเนี้ยก็จะเป็นการวัดความรู้พื้นฐานจากที่การใช้งานปกติทั่วไปของ Google Workspace ก็ประมาณสักปลายปีหรือว่าต้นปีนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมในการแจก voucher นี้ voucher ของการเข้าไปสอบเนี้ยตกอยู่ประมาณ สามร้อย บาท อันนี้คือได้รับการสนับสนุนจากทาง Google เขาให้มานะครับผมก็สามารถเข้าไปสอบได้ แล้วก็เลเวลสองครับก็จะยากขึ้นอีกในเลเวลสองเนี่ยก็จะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับใช้เครื่องมือต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Google Map Google Earth สำหรับเรื่องเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย Art and Culture นะครับผมมันมีเครื่องมืออื่น ๆ ที่เพิ่มเติมสามารถที่จะไป adapt นะครับแล้วก็ปรับปรุงมาใช้ในห้องเรียนของเราได้นะครับผมสอบเลเวลหนึ่งเลเวลสองเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะไป apply เป็น Google Certified Trainer ได้นะครับผมก่อนที่เป็น Google Certified Trainer เนี่ยก็จะต้องมีการฝึก practice นะครับว่าเราเคยไป training หรือไปสอนที่ไหนยังไง สามารถทำ report ได้นะครับ แล้วก็มีโครงการอื่น ๆ สามารถเข้าร่วมได้นะครับผมก็อันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่สนับสนุนให้กับครูกทมนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอให้พวกเราอ่ะเข้าไปเรียนแล้วก็เข้าไปร่วมกิจกรรมแค่นั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจหลักสูตรอื่น ๆ นอกเหนือจากนี้อีกนะครับ ยังมีหลักสูตรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมืออาชีพนะครับ พวก Google Cloud Platform อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับใช้บนบริการของ Google Cloud ก็ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็อันนี้ก็จะยากหน่อย อันนี้ก็จะแพง เพราะว่าค่าบริการจะอยู่ประมาณ สองร้อย เหรียญนะครับ ต่อใบ Certificate อันนี้ครับ แล้วก็มีโปรแกรมสำหรับ Cloud นะครับที่เราสนับสนุนให้กับทางภาคการศึกษานะครับผม ในวันนี้นะครับผมมีเครื่องมืออีกอันนึงที่อยากจะมาแนะนำเป็นน้ำจิ้มนะครับ intro ให้ก็คือกำลังจะบอกว่าตอนนี้มีตัว Gemini ซึ่ง Google พัฒนามาหลายปีแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยนะครับ จนมาเป็น Google Bard เมื่อปีที่แล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็น Gmail ที่เป็น Gemini นะครับผมก็กำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ Google มีการพัฒนา เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอยู่ใน Product ของ Google Workspace หลายตัวแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะนำเสนอตัว Google Gemini นะครับผมก็มีหลายตัวเลยนะครับผม